ในยุคปัจจุบันนะครับมีวิธีหาเงินและช่องทางการสร้างรายได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับหนึ่งในนั้นนะครับผมอยากจะแบ่งปันเพื่อนสมาชิกให้รู้จักกับแพลตฟอร์มเว็บสามนะครับซึ่งมีชื่อว่า Aix Wallet นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Aix Wallet นะครับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เพื่อนสมาชิกควรจะมีติดนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดติดในส่วนของมือถือเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของ iOS และ Android นะครับ Staking และก็สร้างรายได้นะครับเข้าในส่วนของกระเป๋า และก็สามารถเก็บในส่วนของเหรียญคริปโตของเรานะครับสามารถฝากและก็ถอนทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหากใครมีความสนใจนะครับที่อยากจะสร้างรายได้บนมือถือนะครับสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการสมัครนะครับแล้วก็สามารถที่จะขอรับเงินฟรีๆ หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที นะครับหากเราทำการนะครับกดมาที่การเชิญเพื่อนนะครับเราก็สามารถที่จะนำในส่วนของลิงก์เชิญ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เชิญเอาไว้ใต้วิดีโอนะครับโดยเพื่อนสมาชิกสามารถกรอกเพื่อรับรหัสนะครับแล้วก็รับเงินฟรีๆได้ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับมาตรงเชื่อมโยงคำเชิญและนำนะครับกระเป๋าที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้วิดีโอนำ Copy นะครับแล้วก็มาวางในส่วนของการผูกคำเชิญเพื่อที่จะรับเงินฟรี ทีนี้นะครับวิธีการสร้างรายได้นะครับเพื่อนสมาชิกมาที่ตรงส่วนของคำว่า เอ ไอ การซื้อขายนะครับจะมีตารางนะครับในส่วนของการสร้างปันผลนะครับแล้วก็ staking รายได้ในรูปแบบของเหรียญ ยู เอส ดี ที บี เอ็น บี และ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับซึ่งปันผลและกำไรนั้นก็จะมีแจ้งอยู่ทางด้านขวามือนะครับการรับปันผลหรือกำไรนั้นนะครับจะขึ้นเป็นรายเดือนนะครับเมื่อเราทำการ staking แล้วนะครับข้อมูลจะขึ้นปรากฏอยู่ด้านหน้าจออย่างที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นการ staking ของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งผมได้ทำการ staking และรับการสะสมกำไรสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะถอนเงินเราต้องการที่จะยกเลิกการ staking เพื่อนสมาชิกสามารถกดแลกออกมาและเมื่อเราทำการ staking มาระยะหนึ่งแล้วสามารถที่จะรับปันผลกำไรของเรานะครับในหน้าบัญชี wallet โดยการกดส่วนของลูกศรนะครับเพื่อที่จะนำเงินของเราเข้าสู่กระเป๋า ก็ใช้นะครับในส่วนของ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกๆท่านนะอย่างเช่นนะครับถ้าเราต้องการที่จะมีรายได้นะครับวันหนึ่งสักสามร้อยบาทนะครับสามารถที่จะเริ่มสร้างรายได้นะครับง่ายๆเป็นลักษณะของการฝากกินดอกนะครับปันผลกำไรเราก็สามารถที่จะนำมาถอนและก็นำมาเก็บไว้ในกระเป๋าของเราได้นะครับเหมือนตามภาพวิดีโอที่ท่านเห็นดังนั้นนะครับแพลตฟอร์ม Aix Wallet นะครับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยนะครับน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับบริการของเว็บสามที่มีในส่วนของการ staking นะครับมาแบ่งปันในส่วนของรายได้ เอ ไอ นะครับสามารถที่จะอ่านในส่วนของรายละเอียดต่างๆได้นะครับทีนี้นะครับแนะนำเพื่อนสมาชิกใหม่นะให้เข้ามาที่คำว่าตั้งค่าด้วยนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารได้นะครับโดยกดมาที่เกี่ยวกับเรานะครับก็จะมีในส่วนของ Telegram นะครับ Twitter X แล้วก็ Facebook นะครับผมแนะนำให้เข้ามาใน ทุกๆช่องทางเลยนะครับ เราจะได้ติดตามข่าวสารนะครับสำหรับ Aix Wallet นั้นนะครับเป็นแพลตฟอร์มเว็บสามนะครับที่เล่นทั่วโลกนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจากกลุ่มนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม Telegram ที่ผมได้เข้ามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนั้น มีสมาชิกเล่นอยู่ แปดหมื่นหกพัน คนนะครับ ณ ตอนนี้นะ มีคนออนไลน์ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดนะครับ ดังนั้นจำนวนคนก็เลยยังน้อยอยู่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่ยังมีโอกาสและอนาคตยาวไกลนะครับ น่าติดตามและก็น่าเล่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะใครที่ต้องการจะหาแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ ต้นน้ำต้นสายนะครับ เริ่มเล่นแรกๆ เราจะได้กำไรนะครับ เราจะได้รับปันผลยอดกำไรอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ตาม Aix Wallet นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะรับข่าวสารและงานออนไลน์ใต้คลิปวิดีโอของช่องเก็บตังค์ด้วยนะครับ เราจะได้หาเงินไปพร้อมกันนะครับ มีเงินไปพร้อมกันและใช้เงินไปพร้อมกันนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างรายได้บนมือถือครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ